ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม ได้ประสานงานกับ กระทรวงดี นะครับ ได้ประชุมร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดย ผู้ที่รับมอบหมายในการดูแล สืบสวนสอบสวนคดีที่เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็พรบที่เป็นกับ ไซเบอร์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งท่าน รองผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุทิน ทรัพย์พ่วงครับก็มาร่วมประชุมพร้อมกับท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พลตำรวจโทจีรภพ ภูริเดชครับวันนี้ก็จะมีการประชุมร่วมกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล ท่านปลัดกระทรวงและรองปลัดกระทรวงนะครับ เพื่อหารือกันถึงแนวทางในการ ดูแลแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชน ในส่วนที่เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ รวมถึงการ หลอกลวงฉ้อโกง ทางออนไลน์ ธุรกิจผิดกฎหมายออนไลน์ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีอยู่2ประเด็นที่คุยกันในวันนี้เพื่อประสานงานแล้วก็ กำหนดแนวทางการทำงานร่วมกันให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งที่คุยก็ได้ข้อสรุปรวมๆก็คือว่า ปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องของการที่มีคดีแล้วเนี่ยเราก็จะต้องรวบรวมคอนเทนต์นะเก็บข้อมูลทุกวันนะครับ ในช่วงเช้านะครับ สรุปข้อมูล มีความผิดด้าน fake news หรือความผิดต่างๆตามพรบคอมพิวเตอร์อะไรบ้างทุกวันนะครับ แล้วก็ ก่อน 10 โมงเนี่ยต้องรีบพิจารณาให้เสร็จว่า มีกรณีไหนที่เข้าข่ายความผิด ตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อพบมีความผิดเนี่ยก็จะส่งให้ทางกระทรวง ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมดำเนินการ ปิดกั้นนะครับ ส่งไปที่ศาลเพื่อขอคำสั่งปิดกั้น หรือว่าประสานงานไปยัง แพลตฟอร์มผู้เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการปิดกั้น ถ้าเกิดไปเข้า Community Standard ของแพลตฟอร์มนั้นนะครับ ก็จะปิดกั้นได้เลย แล้วก็ดำเนินคดีต่อไปภายในวันนั้นเลยนะครับ เพื่อให้การดำเนินการนี้รวดเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นทุกวันเราจะมีการ ตรวจสอบข้อมูลข่าวสารในระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีการพิจารณาคดี พิจารณาคอนเทนต์ แล้วก็ดำเนินการปิดกั้นและดำเนินคดีทุกวันนะครับ ร่วมกันเป็นทีมของกระทรวงและของตำรวจนะครับ ประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ก็อยากเรียนนิดนึงว่าส่วนใหญ่ก็มาจากการสอบสวน วันนี้คดีมันเยอะนะครับ การสืบสวนสอบสวนก็อาจจะล่าช้าบ้าง และวิธีที่สำคัญที่เราจะทำสองอย่างคือต้องกระจายอำนาจนะครับ ให้ เจ้าพนักงานตำรวจในต่างจังหวัด หรือตำรวจภูธรเนี่ยนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วย เพื่อจะได้ช่วยสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีในส่วนที่เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ด้วย อันนี้นะครับที่ผมดำเนินการก็ได้ประสานแล้วว่าจะทุกจังหวัดนะครับ จะต้องมีเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบตามพรบคอมพิวเตอร์ได้ด้วย ในการไปหาข้อมูลสืบสวนสอบสวน ต่างๆนะครับ เรื่องที่สองที่จะแก้ไขก็คือเรื่องของปัญหาของการสอบสวนเนี่ยจะช้าในเรื่องของการหาข้อมูลทางการเงิน เพราะว่าเวลาเราพบความผิดในคอมพิวเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะต้องตามรอยจากเส้นทางการเงินนะครับก็มีการโอนเงินเข้าบัญชีนะแล้วก็โอนต่อๆไปเรื่อยๆซึ่งอันเนี้ย ที่ใช้อยู่ปัจจุบันก็จะเป็นเกิดจากพรบคอมพิวเตอร์ไม่ใช่พรบธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ไม่ได้กำชับเรื่องนี้ทำให้ธนาคารบางแห่งเนี่ยไม่ได้ให้ข้อมูลอย่างรวดเร็วเพียงพอบางทีรอเป็นเดือนหรือไม่ให้ข้อมูลมาไม่ครบถ้วนนะครับก็ทำให้การสืบสวนสอบสวนเส้นทางการเงินเนี่ยทำได้ช้าในบางกรณีนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าเป็นแนวทางป้องกันที่ผมคงต้องไปดำเนินการต่อคือเรื่องการซื้อขายออนไลน์ตรงนี้ มันควรจะมีระบบ escrow account หรือบัญชีกลางนะครับหรือตัวกลางในการ เป็นรับเงินของผู้ขายให้ผู้ซื้อมาแล้วเนี่ยแต่ยังไม่ส่งให้ผู้ขายทันทีต้องให้ผู้ซื้อผู้ขายมีการรับสินค้าตกลงเรียบร้อยถึงจะโอนเงินให้ต้องมีคนกลางมาทำระบบนี้ในการรับเงินถ้าตกลงซื้อขายกันแล้วแต่ปรากฏว่าไม่ส่งสินค้าหรือสินค้าไม่ตรงปกนะครับ ตัวกลางนี้ก็จะคืนเงินให้กับคนซื้อ นะครับระบบที่เกิดขึ้นในหลายประเทศแล้วนะครับ escrow account เช่นในอเมริกาก็จะมีระบบที่เรียกว่า PayPal นะครับที่ใช้กันเยอะมาก อาจจะมีค่าบริการบ้างแต่ว่าก็เป็นระบบที่ทำให้เกิดความเชื่อมั่นในการจ่ายเงินระหว่างผู้ซื้อผู้ขายเพราะว่าถ้ามีการหลอกลวงหรือโกงกันเนี่ย ตัวกลางก็จะไม่จ่ายเงินให้หรือโอนเงินคืนให้นะครับก็ทำให้ไม่มีปัญหาในเรื่องที่ปัจจุบันคือเราซื้อซึ่งก็โอนเงินเข้าบัญชีไปเลยจะตามเงินคืนก็ตามได้ยากนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าควรจะเกิดระบบนี้ขึ้นในประเทศไทยเราในการซื้อขายออนไลน์ทั้งหมดซึ่งเดี๋ยวจะไปหารือกับธนาคารประเทศไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ ก็คงมีแค่นี้นะครับที่ได้ประชุมวันนี้ เห็นไหม เดี๋ยวเอาคลิปไปหรอกไปตัด
ท่านรัฐมนตรีครับไอ ประชาชนที่ตอนนี้ที่มีปัญหา ถูกฉ้อโกงทางออนไลน์ เวลาไปแจ้งความตามท้องที่ต่างๆหรือว่าปท.หรือว่าสช.ปรากฏว่าตำรวจก็จะบอกว่าแนะนำบอกว่าให้ไปโรงพัก ทางโรงพักก็บอกว่าให้มาปท.มาสช.